แบบง่ายๆรายได้โคตรระทึก จาก EP 1 ครับวันนี้มาเป็น EP 2 เรา ได้ทำการบ้านกันหรือยังครับ ถ้าอยากสำเร็จ อยากเปลี่ยนแปลงอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม ทำการบ้านนั้นซะให้เสร็จ แล้วเรามารู้กฎ ทองคำ3อย่างที่จะทำให้ชีวิตเราเดินหน้าและมีรายได้ โคตรระทึก ผมมั่นใจว่า กฎ3ข้อนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของ แฟนๆของกระตุกต่อมคิด เริ่มแบบง่ายๆรายได้โคตรระทึกเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ หลายคนนะครับที่ ติดตามรายการหรือติดตามเป็นแฟนๆของต้อมกระตุกต่อมคิด ก็กำลังมองหาหลายๆอย่างว่าจะทำอย่างไรชีวิตเราจะสำเร็จเร็วที่สุดและจะมีการ มีชีวิตที่อยู่ดีกินดีขึ้นกว่าเดิม มีรายได้เกินความคาดหวัง สิ่งแรกที่เราต้องทำครับ เป้าหมายที่เราอยากได้นะ กล้าเขียนลงไปในกระดาษไหมครับว่า เราอยากได้อะไร เป้าหมายจริงๆที่เราอยากได้เราอยากได้อะไร หลายคนก็เขียนว่าอยากมีรถ อยากมีบ้านอยากมีเวลาเป็นการส่วนตัวอยากมีความสะดวกสบาย เขียนครับ จะเป็น10 อย่างที่เราอยากได้เขียนลงไป แล้ว มารวมกันสิครับว่าไอ้สิ่งที่เราอยากได้10 กว่าอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากอะไรครับ บ้าน หรู รถหรูเวลาท่องเที่ยว มีอาหารการกินที่สมบูรณ์แบบไม่ต้อง มาคิดก่อนจ่ายไม่ต้องคิดก่อนสั่งเราต้องสั่งแล้วถึงจ่ายได้อย่างสบายทำยังไง รวมมันเลยครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ รถบ้านสิ่งอำนวยความสะดวกเงินพอจับจ่ายใช้สอยในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ ของชีวิตรวมไม่กี่สิบล้านครับ เราถึงจะมีความสุข ถ้ารวมได้แล้ว10 ล้านบาทก็เขียนไป10 ล้านบาทครับ10 ล้านบาท แล้ววงกลมใหญ่ๆครับ10 ล้านบาทวงกลมนะครับ10 ล้านบาทอันนี้มันกลับกันไม่เป็นไร10 ล้านบาทครับ เขียนสิครับ ว่า เราจะไปถึง10 ล้านบาทนั้นใช้เวลากี่วันกี่ปี หรือตอนอายุเท่าไหร่ครับ ถ้าใช้เวลา5 ปี ปีนี้ 2564 ก็เป็น 2569 2569 ใช้เวลา 5 ปี เขียนลงไปครับ เขียนแล้วไม่ต้องพะวงอะไรครับเขียนแล้วไว้เฉยๆครับ แล้วก็ติดไว้ในที่ที่มันชัดเจนตรงไหนก็ได้ที่เราตื่นมาแล้วเห็น ถ้าแฟนๆของกระตุกต่อมคิดเขียนเป้าหมายแบบนี้แล้ว ผมเขียนว่า10 ล้านบาทเงินสดๆ10 ล้านบาท ปี 2569 นั่นหมายความว่าผมมีเวลาอยู่5 ปีกว่าๆ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาใช้กฎทองคำครับ กฎทองคำ3ประการกฎทองคำ3ประการที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน ที่จะทำให้ชีวิตเรา เป็นไปได้มีความสุข หลังเวลาที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะมันเป็นไปได้เรามาอ่าน10 ล้าน10 ล้าน จิต และ energy พลังต้องมีครับ10 ล้านบาท อีก5 ปีแล้ว10 ล้านบาทปี 2569 10 ล้านบาท อ่านทุกวันตอนเช้าพูดทุกวันทุกวันทุกวัน คนรอบบ้านเราหรือคนในบ้านเราคนรอบข้างเราเขาจะบอกว่าเราเริ่มเพี้ยนเราเริ่มบ้านั่นแหละครับใช้ได้เลยครับ กฎทองคำข้อที่1ครับ กฎทองคำข้อที่1เราเลือกทำสิ่ง ที่เราทำได้ คุณทำสิ่งที่คุณทำได้ก่อนครับ10 ปีที่ผ่านมาผม ทำสิ่งที่ผมทำได้ ผมสำรวจตัวเองครับว่า ผมมีความสามารถเรื่องอะไร ผมเป็นนักสาธารณสุขบ้านนอกคนหนึ่ง ทำงานอยู่ตามสถานีอนามัยที่เรียกชื่อใหม่ว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีความรู้อยู่กับชุมชน เรื่องดูแลสุขภาพบ้างเล็กน้อยผมบอกเลยบ้างเล็กน้อย ผมฟังคำนี้แล้วได้ยินคำนี้แล้วทำสิ่งที่คุณทำได้ก่อนผมมาเลือกว่าผมอยากเป็นนักพูด อยากเป็นโค้ชอยากเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ สิ่งแรกที่ผมทำได้คือฝึกครับฝึกพูด ฝึกกับพี่น้องประชาชนฝึกพูดพูดพี่น้องชาวบ้านที่เราดูแลอยู่ในตำบลนั้นๆ ฝึกพูดเครื่อง ขยายเสียงตามวัดตามโรงเรียน ฝึกครับผิดบ้างถูกบ้างไม่เป็นไรครับฝึกครับแล้วก็ไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมครับ ทำสิ่งที่ทำได้ทันทีครับ ถ้าวันนี้หลายคนบอกไม่มีแบบนั้นแล้วก็มาหาอ่านหนังสือสิครับหนังสือที่เราอ่านออก หนังสือที่เราชอบที่มัน ส่งผลต่อสิ่งที่เราอยากเป็นนะครับเราทำได้อะไรบ้าง ไม่มีอินเทอร์เน็ต เราไปนั่งที่มันมีอินเทอร์เน็ตได้ไหม ไม่มีหนังสือไปเข้าห้องสมุดได้ไหม ถ้าเราอยากทำนะฮะ ถ้าเราอยากไม่มีสมาร์ทโฟนดีๆเราทำที่สิ่งที่มันมีอยู่แล้วได้ไหม มันจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องรู้ขอมันถ่ายรูปได้ ขอให้มันบันทึกเทปได้ ทำได้ไหมล่ะสิ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยมันทำนะถ้าไม่ได้จริงๆก็ไปอาศัยเพื่อนครับ ขอใช้เวลาโทรศัพท์เพื่อนสัก5 นาที10 นาทีบันทึกเทปลงไป ทำสิ่งที่คุณทำได้ก่อนครับ กฎที่2ครับ ทำด้วยสิ่งที่คุณมี มีอะไรครับมีความรู้มีทักษะ มีบ้าน บ้านไม่ต้องเล็กๆมีรถเก่าๆรถจักรยานรถ มอเตอร์ไซค์รถปิกอัพรถเก๋งเก่าๆแล้วแต่ครับทำในสิ่งที่คุณมีนั่นแหละครับมาประกอบฉากได้ครับ มาประกอบฉาก ผมเคยเปลี่ยนแปลงชีวิตตอนที่ผมรับงานครั้งแรกเมื่อปี 2550 ผมไม่มีโน้ตบุ๊กนะครับ ผมมีโน้ตบุ๊กเก่าๆผมใช้ก็ไม่เป็น อินเทอร์เน็ตก็ไม่มี ผมก็รับงานครับรับงานมาแล้วผมก็เอาช่วงเวลาเดือนหนึ่งหรือ30 20 วัน 5 วัน 6 วันเนี่ยไปเรียนรู้กับคนที่เขาพอรู้บ้าง ไปขอให้เขาสอนให้เขาแนะนำแล้วเราก็มาจำปุ่มที่เขา พอจำได้เนี่ยมาทำครับทำเป็นสไลด์ เปิดปิดเป็น มันแห้งแล้วปิดได้มันแห้งแล้ว reset เครื่องใหม่ได้ มันทำจากสิ่งที่เรามีครับมีพื้นฐานแบบไหนทำแบบนั้นครับ ไม่ต้องไปเรียกร้องหาต้องมีไอ้นู้นก่อนต้องมีไอ้นี้ก่อนต้องมีเงินก่อนถ้าเป็นแบบนั้นทุกคนก็คิดกันหมดแล้วครับ กฎข้อที่2ทำด้วยสิ่งที่คุณมีครับ กฎทองที่3ครับ ทำจากจุดที่คุณอยู่ครับ คุณอยู่จุดไหนครับ เมื่อ10 ปีที่แล้วผมอยู่ในตำแหน่งของ เป็นข้าราชการ เล็กๆอยู่ในจังหวัดนครราชสีมากระทรวงสาธารณสุขผมก็รับงานภายใต้งานราชการอยู่แล้วก็ผมรับทำเสาร์อาทิตย์ เสร็จแล้วผมก็เรียนรู้เพิ่มเติมเริ่มต้นจาก1 2 3ใช้เวลาประมาณ6 เดือน 7 เดือนผมตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำงานที่เราชอบทำงานที่เรารัก และวันนี้มันเป็นวันที่ส่งผลถึงสิ่งที่ผมตัดสินใจแล้วว่ามันสำเร็จครับ วันนี้ถ้าอยากสำเร็จครับมีเป้าหมายชัดเจนเขียนลงไปในกระดาษแล้วกำหนดวันเวลา เริ่มต้นทำด้วยกฎข้อที่1ครับทำสิ่งที่คุณทำได้ กฎข้อที่2ทำด้วยสิ่งที่คุณมีอยู่ครับกฎข้อที่3ทำจากจุดที่คุณอยู่ครับคุณทำได้3อย่างนี้คุณสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณรักคุณชอบ คุณอยากติดตามสูตรแห่งความสำเร็จได้ติดตามในเพจต้อมกระตุกต่อมคิด รวย สำเร็จได้เริ่มจาก เริ่มแบบง่ายๆรายได้โคตรระทึก ผมมั่นใจว่าคุณทำได้ครับกดไลค์กดแชร์ถ้าคิดว่าเพจนี้มีความรู้มีความสามารถและเปลี่ยนแปลงเราได้ส่ง ให้กับเพื่อนๆเราครับ พบกันใหม่ EP